โชคชะตา ที่นำฉันมาเจอเธอในคืนฝนตก พายุกระหน่ำสายฝนกระเทลงมา
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ พบกับเราเช่นเคยค่ะ
สองสาว
ว้าวพิษณุโลกค่ะ
พิษณุโลกค่ะ
และแน่นอนค่ะตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่แม่น้ำ
แม่น้ำน่าน
ใช่นะคะก็เอ่อเราอยากจะมาเล่นน้ำอะค่ะเพราะว่าเนื่องจากอากาศมันร้อนนะคะอยากจะจับประเทศไทยใส่ตู้เย็นจริงๆเลยนะคะ
โอ้แล้วจะมีอะไรให้เราว้าวพี่โม
ไม่รู้สิอย่างเงี้ยต้องอุบไว้ก่อนนะคะถ้าบอกตอนนี้นะคะคุณผู้ชมก็คงจะแบบว่าแบบไม่ตื่นเต้นกับเราใช่เปล่า
อยากรู้แล้วว่า
มันเซอร์ไพรส์อะมันอะไรอยู่ในน้ำอะ
เอออะไรอะ
เออปลาไงเรามาดูปลาสวยๆประมาณนี้เปล่า
ปลามีอะไรอะ
เอาก็ปลามีปลาปลาปลากระเป้าปลาอะไรเนี่ยแม่น้ำน่านมีเปล่าล่ะ
ก็มีอะ
มีเหรอปลาปลากระเป้ามีเหรอไม่มีหรอกนะคะ
ไม่รู้สิมันอยู่น้ำไหนก็ไม่รู้
คุณผู้ชมติดตามเราทั้งคู่ได้นะคะในช่วงรายการว้าวพิษณุโลกค่ะและแน่นอนวันนี้นะคะเต็มอิ่มแน่นอนค่ะ
มองฉันเหมือนฉันคงต้องตายถ้าไม่ได้รู้จักเธอ ก็มันไม่มีที่ยืนเข้าใจฉันไหมและไม่ได้มองกันใกล้ชิดเพื่อคิดอะไรต่อไปหัวจดเท้า
เอาละค่ะคุณผู้ชมเมื่อสักครู่นะคะเราไปยืนอยู่ตรงแม่น้ำน่านนะคะเราบอกคุณผู้ชมว่าเราจะพาคุณผู้ชมมาเดินเล่นแถวแม่น้ำน่าน
ใช่ค่ะ มาดูอะไรเอ่ย
อ่าแต่จริงๆแล้วเดินไปเดินมานะคะปรากฏว่าไอ้ที่เรากำลังหาอยู่นะคะก็อยู่ตรงนี้แล้วแต่ว่าเขายังอยู่กับเราไม่ได้เนื่องจากเขายังนอนอยู่
ค่ะ ยังยังเช้าอยู่
แต่ อ่าแต่ตอนนี้เราอยู่กับคนที่ดูแลเขาแล้วกันนะสวัสดีค่ะอาแดง
สวัสดีค่ะ
ขออนุญาตเรียกอาแดงก็แล้วกันเนาะจะได้ดูเป็นการสนิทสนม
ครับ
<laughs> เผื่อมีอะไรเกิดขึ้นอาก็จะได้แบบว่า
นะช่วยเหลือ
ช่วยเหลือเรา
ใช่ค่ะ
คุณผู้ชมอาจจะสงสัยนะคะว่าเออทำไมเราพูดว่าวกไปวนมานะคะจริงๆแล้วเดี๋ยวขออนุญาตให้อาแนะนำตัวกับคุณผู้ชมทางบ้านสักนิดนึงค่ะ
ครับผมชื่ออวิรุธนาทิพย์นะครับเป็น เลขานายกเทศมนตรีเทศบาลนครพิษณุโลก และเป็นผู้อำนวยการโครงการเทิดไท้องค์ราชันของ โครงการของท่านหม่อมชาย กีฬาคมกิติยากรนะครับที่กรุงเทพนะครับ
ค่ะเป็นยังไงคะตอนแรกเรียกอาแดงเฉยๆก็ดูธรรมดามากเลยนะแต่พอแนะนำตัวนี่ก็โอ้โหค่ะเดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องอะไรจริงๆเนี่ยที่หนูสองสาวว้าวพิษณุโลกมาเนี่ยนะคะไม่ได้บอกเกริ่นล่วงหน้าเลยแต่ว่าวันนี้มาเดินเล่นแถวน้ำน่านแล้วได้ยินข่าวชื่อเสียงอานี่โด่งดังทั้งเรื่องงานการงานและแต่ยังมีอีกหนึ่งเรื่องที่กระฉ่อนไปไกลมาก
ค่ะ
ครับ
คือเรื่องเจ้าเงินกับเจ้าทอง
ครับ
อาช่วยขยายความหน่อยค่ะเจ้าเงินกับเจ้าทองนี่เขาเป็น
เจ้าเงินกับเจ้าทองคือจระเข้ฮะ
คิดยังไงคะอยู่ๆวันหนึ่งถึงเกิดแบบว่าอยากจะเอาจระเข้มาเลี้ยงในบ้าน
วันหยุด นักขัตฤกษ์ต่างๆเช่นหยุดอ่าหยุดปิดเทอม
วันเสาร์วันอาทิตย์ปิดเทอมบ้างอะไรประมาณนี้
หรือหยุดหลายๆวันอย่างเงี้ย เราว่างงานเราก็ ชวนลูกไปเที่ยว
อืม
พอกลับมาปุ๊บ เขาก็มา มีเพื่อนเพื่อนเขาบ้างอะไรมาหลายคนเยอะในเด็กในหมู่บ้านเนี่ยก็มา
เพื่อนมาเยอะ ค่ะ
มาถามน้องจ้าไปไหนมาจ้าไปไหนมาจ้ามึงไปไหนมาอะไรเงี้ย เราก็เห็นได้ฟังเพื่อนคุยกันเขาคุยกันไม่ใช่เพื่อนกันไม่ใช่
ไปดูไอ้เข้มาอะไรประมาณนี้
ดูจระเข้มาไปดูสัตว์นั่นมาดูนั่นนี่มา
อืม
เอารูปมาให้ดูบ้างอะไรเงี้ยเราก็เออ
คุยไปตามภาษาของเด็กที่เขาคุยกัน
ของเด็กเขาเราก็ยืนฟังเขาอยู่
ค่ะ
เราก็สงสาร
ค่ะ
สงสารเด็กแถวนี้ว่าเออ ทำไมเขาจะมีโอกาสได้ดูอย่างลูกเราบ้างเนาะ ก็เลย ปิดเทอมอีกครั้งหนึ่งก็เลยไป ไปถึงสมุทรปราการแล้วก็ไปดูเขาโชว์จระเข้เอาจระเข้ใส่หัว อะไรเงี้ยนะก็ ถามน้องน้องน้องจ้าน้องจ้าซื้อจระเข้ไปฝากให้เพื่อนดูไหมลูกอย่างเงี้ย
คำถามแรกนะคะซื้อจระเข้ไหมลูกเอางี้เลยเหรอคะอา
อ่า ลูกเอาเอาพ่อเอา
เอาเลย
อ้าว
เราก็เลยไปเดินถามที่ฟาร์มสมุทรอ่า สมุทรปราการว่าจระเข้นี่เขาขายที่ไหน เขาบอกเขาเดินเขาบอกว่าที่เนี่ยขายแต่ขายเป็นไข่ เป็นไข่มาเพาะ
ไข่เหมือน
ต้องมาเพาะเอง
ไข่จระเข้เนี่ย
ไข่อ๋อค่ะหนูนึกว่ามันออกมาเป็นตัวจริงๆมันไม่ได้ออกมาเป็นตัวใช่ไหม
ไม่ใช่เราไปดูที่เขาเพาะไข่
ค่ะ
บอกขายเป็นไข่คือก็ไปวางไว้เดี๋ยวมันออกลูกเอง เราบอกถ้าเกิดไม่ออกล่ะไม่ออกก็ฟรีไปเขาบอกอย่างนี้เราบอก
แล้วแพงไหมคะอาขออนุญาตถาม
ตอนนั้นลูกพันสอง มาลูกลูกเดียวพัน
อันนี้อันนี้เป็นไข่
เป็นไข่ลูกพันสอง
อาก็เลยซื้อมา
ไข่พันสอง
ไม่ซื้อเราก็ไม่ซื้อเราไม่เป็น
อ๋อไม่ซื้อไม่ไม่เป็น
ไม่ซื้อก็เลยขับรถมาเที่ยวเรื่อย ก็มาเอ๊ะบึงบรเพชรเขามีจระเข้อยู่ เราก็แวะไปที่บึงบรเพชร
ไปดูอีกยังไม่ลดความตั้งใจที่จะเอาจระเข้
ยังยัง แวะมาที่บึงบรเพชรก็ไปเที่ยวที่บึงบรเพชรไปดูบรเพชรก็ถามแม่ค้าแถวนั้นว่าเขาเลี้ยงจระเข้ตรงไหนเขาจะขายจระเข้ตรงไหน
ค่ะ ค่ะ
เขาบอกว่าเอาที่ขายเลยตัวละสองพัน
อืมเลือกเอาเลย
เลือกเอาเลย เราก็ ให้คนเจ้าของฟาร์มมาเขาบอกอ๋อตอนตอนนั้นเขาก็วิ่งไล่
ตอนนั้นตอนนั้นขนาดใหญ่ไหมคะ
เดินแค่แค่แค่ขวดกว่าเนี่ยแต่มือจับ
อืมก็ยังแต่แต่ก็
แค่คือมือจับหัวเขาได้เขาก็เอาสวิงเนี่ย ไล่ซ้อนให้เรา
ช้อนช้อน
ไล่ซ้อนให้เราคือติดมาดีทีเดียวสองตัวคู่กันเลย
ก็เลยตัดสินใจเอาเลย
ก็ได้มาเลย แล้วก็ใส่ถุงปุ๋ยใส่ท้ายรถมา มาใส่บ่อในวงเลี้ยงเลย ทีนี้เด็กก็มาดูกันประจำทีนี้เราก็เลยเที่ยว คนเขาเห็นเราเลี้ยงจระเข้ก็เลยเอาเอาน้ำมาขายเอานี่มาขาย
อืมจนกลายเป็นสวนสัตว์น้อยๆไปเลยนะคะเห็นเราก็พอจะรู้เรื่องของเจ้าทองกับเจ้าเงินมาพอสมควรแต่ทีนี้เราจะมาเข้าลึกไปอีกนิดนึงได้ข่าวว่าถึงขั้นเคยนอนด้วยกันเลยกินด้วยกันอย่างนี้เหรอคะ
เอา เป็นสวนสัตว์น้อยๆให้ ก็เขาก็อยู่ของเราอยู่ในบ้านเรากินข้าวก็นอนนั่งอยู่ข้างเราเขาจะแปลกอย่างหนึ่งก็คือ
ค่ะ
ถ้ามีการเสียงดัง เสียงดังเปิดเพลง
อะไรอย่างนี้แบบเหมือนมีงานเลี้ยงอ่า
ดังๆเนี่ยนะ มีงาน
ค่ะ
คนพลุกพล่านเขาจะมาดู
อ่า อ๋อคือดูดูของเขานี่คือหมายความว่าเขาจะมานอนดู
เดิน มาดูนอนดูใกล้ๆเลย
แต่ว่าไม่ได้มีปฏิกิริยาที่จะกัดใครหรืออะไร
ไม่มีไม่มีถ้าเราประชุมมันนะประชุมอยู่ประธานอำเภอเขามาประชุมด้วย เราก็บอกว่าอ่าตอนนี้มีแขกมาประชุมด้วยนะ
อืม
เขาแงะมาบอกใครจะจะทองมาประชุมเนี่ยประธานประชุมเห็นตกใจโดดขึ้นมานั่งบนกลางโต๊ะกลางกันเลย
แล้วเห็นบอกว่าเขาขึ้นบันได
ขึ้นบันไดได้บันไดเก้าเก้าขั้นเนี่ยนะบันไดไม้ขึ้นมาอยู่ชั้นสองก็คือจะขึ้น เป็นประจำ ก็คือเหมือนกับ คือบ้านนี้เป็นบ้านของเขา มีพี่ชายเป็นพี่นับถือเป็นพี่ชาย แล้วก็เป็นผู้ใหญ่นะที่เขา เขาก็ มาบ้านเราเงี้ยเขาก็ ด่าว่าธรรมดาว่าเอ้ยไอ้ห่ามึงเลี้ยงจระเข้
อืม เลี้ยงจระเข้ทำไมมันเป็น
อืม
สัตว์เลื้อยคลานอยู่ในบ้านไม่ดีอะไรเงี้ย
สัตว์เอออ่ะ ค่ะ
เราก็เลยเขาผู้ใหญ่ตักเตือน เราก็ฟัง ก็ให้ลูกน้องช่วยกัน จับ
เอาไปไว้ที่อื่น
เอาไปไว้ที่กลางทุ่งนาที่มันมีที่อยู่กลางทุ่งนา
อืม
แต่เอาไปไกลกว่าบ้านนิดนึงกลางทุ่งนา
เอาไปไกลกับบ้านประมาณสักสองร้อยเมตรเนี่ยห่างจากบ้านไปเดี๋ยวเจ้าทองเนี่ยกลับมา
อืม
เดินกลับมาเราเช้าเรามาเจออยู่บนบ้าน เราก็ตกใจก็นึกว่าจระเข้หายไปไหนก็ดูวิ่งไปดูขับรถดูที่บ้านก็มาดูที่อยู่ที่นี่แล้ว
อืม
เราก็เลยไม่บอกพี่ชายว่าจระเข้กลับมาแล้วแต่บอกเขาว่าเราออกไปแล้วอยู่อาจารย์ก็เลยเราก็เลยเลี้ยงมาตลอด
อืม
อืม
ก็เลยเลี้ยงไว้อยู่ในบ้าน
จริงๆคืออาเองกลัวไหมคะ
ไม่กลัว
คือมันมันมันชินหรือว่ายังไงหรือว่ามัน
คิดว่า
หรือว่าเราเห็นทุกวันอยู่แล้วเรารู้อยู่แล้ว
คิดว่า เราเห็นทุกวันเหมือนความคุ้นเคย เมื่อก่อนเนี้ยเรานั่งตรงเนี้ย
อืม
เราจะดู จะตื่นมาจะก็น้องดูว่า เมื่อก่อนคือตัวเล็กเนี่ยเราจะให้กบกิน
อ่ามันจะทำยังไงมั่ง
ให้แกปล่อยกบลงไปเนี่ย การหาล่าเหยื่อของเขาเนี่ยเขาจะเป็น จ้องทำท่ายังไงที่จะกัดคนจะก็จะล่าเหยื่ออะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ เหมือนว่าไม่ใช่เลี้ยงอย่างเดียวศึกษาด้วย
ศึกษา
ใช่
คือต้องดูด้วยว่าอ๋อถ้าถ้าเขานอนเนี่ยเขานอน
ขานี่ ปกติเนี่ยเขาไม่ทำไม
คือเราเดินไปก็คือเดินไป
ใช่
อ่าแต่ถ้าสมมุติว่าเขาตั้งขาปุ๊บ
ตั้งท่า เขาจะทำร้ายอะไรเงี้ย
อ่าเราจะรู้แล้วทันที
รู้ทำร้ายจระเข้จะเขาจะกินกบเนี่ย เขาจะตั้งท่า
เขาจะตั้ง อ่า
วิ่ง ทีเดียวถึงกบเลย
เห็นเขาบอกว่าวิ่งไวกว่าสุนัข
ไวไว
เรื่องอาหารการกินของเขานี่คือเขาทานไก่ใช่ไหมคะอา
ครับ
คือเขาจะทานวันละสองตัวใช่ไหมคะ
ก็คือถ้าเขาหิวเนี่ยก็จริงเราแต่จะให้เขาตัวสองตัว
อืมให้คือให้เขาอิ่มไปเลยคือเขาจบเขาจะได้ไม่ต้องมาวุ่นกวนเรา
ถ้าเขา เขาทานของเขาเนี่ยเขาอยากจะกินก็คือเขาจะไปหาเรา
อ๋อ
เขาจะมากินเลอะเทอะตรงนี้นอนตรงนี้กินตรงนี้ไม่มี
ไม่มีแต่คือ
ก็จะกินคือเดินไป
ถ้าหิวก็คือเขาจะรู้ว่ากินตรงนี้
ไป พอหิวปุ๊บนะเขาจะยินเสียงเดินมาในครัว
อืม
ถ้าเขาสับไก่สับเขียงไก่ปกปกปกเนี่ยเขาวิ่งเข้าไปเลยว่าเขาได้กินละ
คือรู้แล้ว อืม
เขาจะหาซื้อไก่
เป็นยังไงบ้างคะคุณผู้ชมวันนี้เราพาคุณผู้ชมมาหาเจ้าเงินเจ้าทองนะคะคุณผู้ชมก็คงจะเห็นภาพบ้างแล้วนะ
ค่ะ
ว่าเขาเป็นอยู่ยังไงเขาใช้ชีวิตยังไงอาจจะไม่เต็มที่สักเท่าไหร่นะคะเนื่องจากเราต้องตามใจเขาเพราะว่าเขาเป็นสัตว์ที่แล้วแต่อารมณ์ เอาละค่ะคุณผู้ชมเมื่อสักครู่นี้นะคะเราก็ได้พูดเกี่ยวกับเรื่องเจ้าเงินเจ้าทองและตอนนี้นะคะเราก็ค่อนข้างจะได้ภาพแบบว่าประประชันชิดตัวมากนะคะพิธีกรอาจจะแบบว่ามีการติดติดขัดๆนะคะ
รู้สึกตื่นเต้นค่ะ
อ่าใช่เพราะว่าจริงๆแล้วปกติเราไปเที่ยวตามงานตามอะไรเงี้ยก็จะไม่ได้ใกล้ชิดกับเขาขนาดนี้นะคะ
ค่ะ
ค่ะอันนี้คือเจ้า
เจ้าทองเจ้าทอง
เจ้าทองนะคะก็คืออายุอายุของเขาตอนนี้กี่ปีแล้วคะอา
ก็ประมาณ สิบสี่ สิบ สิบสี่
อ่า
สิบห้าปี
อันนี้คือปฏิกิริยาของเขานี่คือปกติ
นี่ปกติเขานอนเนี่ยอันนี้ก็คือเนี่ยท่านี้คือท่าเตรียมพร้อม
นะคะ อ่า เตรียมพร้อมนี่คือหมายถึงอะไรคะ
เตรียมพร้อมอะไรคะ
เตรียมพร้อมคือเขาจะวิ่งก็ได้จะไปไหนก็ได้
อืม อันนี้คือ
นี่คือท่าเตรียมพร้อมเขาละ
เหรอคะอาแล้วถ้าเกิดเขาจะไม่หันกลับมาเหรอคะ
ครับ ไม่หันไม่หัน
เขาไม่ถอยหลังใช่ไหมคะ
หันหันฮะเขาก็เกิดถ้าเขาเขาเราถูกช่วงโคนหางเขาก็จะแว้งกลับมาทันทีเลย
<laughs> อืม อันนี้คือถ้าถ้าปล่อยเขาแบบนี้คือเขาจะอย่างนี้ใช่ไหมคะ
เขาก็นอนเขาอยู่อย่างเงี้ยเดี๋ยวเขาจะเดินไปเดี๋ยวเขาเดินเข้าไปไปที่พักเขา
อ๋อ ค่ะ นะคะคุณผู้ชมเป็นยังไงบ้างนะคะ ภาพอาจจะติดตาติดใจทั้งเราแล้วก็ คุณผู้ชมนะคะ แต่ว่า
อืม
กว่าจะได้ภาพแบบนี้นะคะ เราก็เฝ้าซุ่มดูอยู่นาน
ครับ
นะคะ กว่าจะให้เจ้าทองออกมาอ่าอยู่กับเราแบบนี้นะคะ คือตอนนี้นะคะจะถามอานี่ถามไม่ถูกแล้วนะคะ
แต่เขาเขาไม่มีท่าปกติเขาเขาจะอย่างเงี้ย
อ๋อค่ะค่ะค่ะ เป็นยังไงบ้างน้องเกด
ไม่เคยอยู่ใกล้ขนาดนี้ค่ะ
<laughs>
ที่จับก็ได้นะฮะอย่างเงี้ยเดี๋ยวน้ำราดจับได้
ไม่ โอ้ไม่ไม่ไม่เป็นไรค่ะ ปล่อยให้เขาใช้ชีวิตอยู่แบบนี้นะคะ
ค่ะ
ถ้าเขาออกมาเงี้ยเราจับเขาได้อะไรเขาได้
ค่ะค่ะ
ถ้าเขาไปอยู่ในที่เขาที่นอนเขาอย่างเงี้ยเราไปยุ่งเขา
อันนี้คือเป็นท่าเป็นท่าเตรียมพร้อมนะคะสำหรับเอ่อปฏิกิริยาของเขาคือเจ้าทองนี่คือจะเดินก็ได้ จะวิ่งก็ได้
นะฮะ
นะคะ
คือขาหลังเขาเตรียมจะถีบตัวออก
อืม
ขาหน้าก็ตะกุยเลย
อันนี้จะถ้าถ้าไปก็ไปข้างหน้านะทองนะ <laughs> อย่าหันมาข้างหลัง ค่ะเป็นยังไงบ้างคะคุณผู้ชมวันนี้นะคะเต็มอิ่มจุใจนะคะกับเรานะคะสองสาวว้าวพิษณุโลกนะคะวันนี้เราพามาบุกบ้านอาแดงนะคะ เราพาคุณผู้ชมมาดูจระเข้อ่าที่ใช้ชีวิตอยู่กับคนนะคะ หลายๆ คนอาจจะบอกโอ๊ยจระเข้จะไปเจอมามากแล้วเนาะอาเนาะไปเที่ยวที่ไหนก็เจอแต่จริงๆ
ครับ เจอเรื่อยฮะ
แล้วมันไม่ใช่ค่ะ ถ้ามาอยู่กับเราแบบนี้มันมันน่ากลัวทุกวินาที
คือ
ความรู้สึกแตกต่างกัน
ค่ะ
คือการเลี้ยงจระเข้เราไม่ได้ว่าเราเลี้ยงแล้วมันอย่างนี้ได้ทุกตัว
ค่ะ
ไม่ใช่เพราะว่าบางทีเราไม่ได้อยากส่งเสริมให้เขาเลี้ยงนะตัวมันอาจ
ค่ะ
ค่ะ
จะมันเป็นสัตว์ดุร้าย
ค่ะ
จริงๆอ่าคือเด็กเนี่ยอันตรายกับเด็ก
ใช่ใช่
แต่เด็กเพราะว่าเด็กเนี่ยแต่จริงๆว่าถามว่าเด็กกล้าเข้าใกล้ไหมไม่กล้าเลย
อืม
ผมมีลูกหลานเล็กๆอยู่ที่เนี่ยหลายคนพอเห็นจระเข้เขาวิ่งหนีขนาดเด็กเพิ่งขวบกว่าเนี่ยเขาจะโงกดูยังกลัวเลยนะ
อาอาอาคะเหมือนเขาห
หายุใจ
บหุบตอนแรก
อันนี้เขาเขาเขาพองตัวแล้วก็หายใจเขา
อ๋อ อันนี้คือเป็นเป็นการหายใจของเขา
หายใจเขาปกติ
อืม
คือมันมันมันเป็นถ้าเกิดเราเราลอกเลียนแบบกันไม่ได้เนาะการเลี้ยงจระเข้การเลี้ยงสัตว์ดุอะไรเงี้ยเราใครอยากไปเลี้ยงบ้างอะไรเงี้ยมันไม่ใช่นะเราก็ไม่อยากไม่ส่งเสริมเตือนว่าไม่ใช่
อืม เตือนเตือนนะคะ
ที่มันเป็นความจำเป็นที่เราต้องเลี้ยงไว้อย่างนี้ตลอดคือเราเอามาแล้ว
แต่ว่าหนูสังเกตเห็นเวลาการหายใจของเขาเขาไม่ได้หายใจแบบเราเนาะอาถ้าเราหายใจเราต้องหายใจตลอด
ฮะ
แต่เหมือนเขาทิ้งช่วง
ใช่
ใช่ไหมคะ
ใช่เขาหยุดหายใจได้นาน
อ๋อ
มันดำน้ำลงไปเงี้ยเขาหยุดเขาพ่นออกมา
เขามีหัวใจถึงสี่ห้อง
อืม
ไม่รู้เหมือนกัน
เพราะว่าเคยเคยดูรายการของไตรภพอะค่ะ
<laughs> อ๋อนี่ต้องให้มาอยู่กับจระเข้นะคะ
นั่นแหละ
เอาละค่ะคุณผู้ชมสำหรับใครที่อยากจะเลี้ยงจระเข้นะคะมาหาอาแดงก่อนนะคะมาถามก่อนนะคะว่ามันน่ากลัวขนาดไหน เพราะว่าขนาดเราสองสาวว้าวพิษณุโลกนะคะเมื่อสักครู่เราสัมภาษณ์อาอยู่ในห้องนะคะยังไม่เท่าขนาดนี้มา
ครับ
อันนี้ตื่นเต้นมาก
ยืนอยู่ตรงนี้นะคะ ใช่เพราะว่าเขาเป็นสัตว์เลื้อยคลานเขามีความไวค่อนข้างไวกว่าสุนัขด้วย
ใช่
เอาละค่ะคุณผู้ชมวันนี้นะคะเต็มอิ่มจุใจนะคะกับเราสองสาวว้าวพิษณุโลกนะคะเราต้องบอกลาคุณผู้ชมไปพร้อมกับเจ้าทองนะคะเดี๋ยวเจ้าเงินอยู่ในบ่อเราก็จะไปเก็บภาพให้ดูนะคะ อาจจะไม่ได้ภาพที่ เอ่อเจ้าทองเขาขึ้นบันไดลงบันได เพราะว่ามันค่อนข้างยากคงจะนอนอยู่ที่นี่สามวันนะคะกว่าจะได้
ครับ
เพราะเขาไม่เคยทำอะไรให้ใครเห็น
ครับ
นะคะ แต่วันนี้เราได้มาใกล้ชิดเขาขนาดนี้ถือว่าดีแล้วนะคะ เพราะปกติคือสัตว์เลื้อยคลานนี่เขาต้องห้ามเลยนะคะห้ามเข้าใกล้นะคะ
ครับห้ามก้าวใกล้
เอาละค่ะวันนี้เราไม่ได้มามือเปล่าค่ะ วันนี้เรามี gift voucher นะคะ จากห้างสรรพสินค้าโรบินสันนะคะ ก็คือเป็นอ่าแบรนด์กางเกงรีนะคะอาสำหรับให้อาไปช้อปปิ้งที่โรบินสันมูลค่าหนึ่งพัน
อืมครับ ครับ
บาท มอบให้อาสองใบนะคะ
ครับผมขอบคุณมากครับ
ก็ไปเดินพักผ่อนที่โรบินสันนะคะ แล้วก็ซื้อกางเกงรีมาใส่นะอานะอยากได้แบบไหนก็ไปเลือกเอา
ครับผมครับ
วันนี้ค่ะเราต้องฝากคุณผู้ชมนะคะ เกี่ยวกับเจ้าเงินเจ้าทองสำหรับใครที่อยากจะมาดูจริง ๆ เป็นๆก็สามารถมาหาอาแดงได้นะคะ
ครับ
วันนี้เราต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนลาไปพร้อมกับอาแดงขอขอบคุณห้างสรรพสินค้าโรบินสันสาขาพิษณุโลกค่ะ แล้วก็ร้านทองอาดีเฮงนะคะจำหน่ายทองแท้รูปพรรณนะน้องเกดนะ ทองดีจากเยาวราช น้ำดื่มสะอาดน้ำดื่มดากอนนะคะ
เภสัชโกลบอลเฮาส์ค่ะ สาขาพิษณุโลกค่ะ ร้าน Think Beauty and Slim ค่ะ ร้านสอกีฬาพันธ์และที่ลืมไม่ได้เลยเมเจอร์ซีนีเพล็กซ์ค่ะ
ค่ะเอาละค่ะวันนี้นะคะต้องบอกลาคุณผู้ชมไปก่อนลาไปพร้อมกับอาแดงค่ะ สวัสดีค่ะ
โชคชะตา ที่นำฉันมาเจอเธอในคืนฝนตก พายุกระหน่ำสายฝนก็เทลงมาเหมือนฟ้าจะแตก ดวงไม่ดี หรือฉันนั้นคิดไปเองที่ได้พบเธอ ดาวก็เหมือนและเดือนก็เหมือนโดนฟ้ากลืนหายไป ความบังเอิญที่รถฉันเสียฉันเลยต้องยืนข้างเธอและตัวแสนเปียก ทำ